ในหน้าประวัติศาสตร์การบินทหาร มีอากาศยานเพียงไม่กี่รุ่นที่สามารถนิยามยุคสมัยและปฏิวัติหลักนิยมการรบได้อย่างแท้จริง Bell AH-1 Cobra คือหนึ่งในอากาศยานเหล่านั้น มันไม่ใช่เป็นเพียงเฮลิคอปเตอร์ แต่เป็นผู้บุกเบิก เป็นอากาศยานปีกหมุนลำแรกของโลกที่ถูกสร้างขึ้นจากรากฐานเพื่อวัตถุประสงค์เดียว นั่นคือการรบโดยเฉพาะ ภาพของลำตัวที่เพรียวบาง ขณะร่อนอยู่เหนือยอดไม้ในป่าทึบแห่งเวียดนาม ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจการยิง ที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสงครามภาคพื้นดินไปตลอดกาล เกือบ หกสิบ ปีนับจากการถือกำเนิดครั้งแรก จิตวิญญาณของ Cobra ยังคงโบยบินอย่างแข็งขันในสมรภูมิยุคใหม่ ในฐานะ AH-1Z Viper การดำรงอยู่อันยาวนานนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการออกแบบที่อมตะ ความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่ง และประสิทธิภาพในสนามรบที่ไร้ข้อกังขา สำหรับท่านที่สนใจเรื่องราวของ AH-1 Cobra และเรื่องราวของเครื่องบินรบอื่นๆ สามารถติดตามต่อได้ที่ช่อง Thai Weapon Channel ในตอนนี้เราจะพาย้อนรอยมหากาพย์ของอสรพิษแห่งสมรภูมิลำนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เกิดจากความจำเป็นเร่งด่วนในสงครามเวียดนาม การพัฒนานวัตกรรมการออกแบบที่ปฏิวัติวงการ การพิสูจน์ตนเองในสมรภูมิทั่วโลก การแตกแขนงออกเป็นสายพันธุ์ต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของเหล่าทัพ ไปจนถึงการกำเนิดใหม่ในฐานะ Viper และมรดกที่ทิ้งไว้ในประวัติศาสตร์การบินทหาร เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นจากความเปราะบางของเฮลิคอปเตอร์ในยุคแรก ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของความต้องการผู้คุ้มกันที่ทรงพลังบนท้องฟ้า ความจำเป็นในสนามรบ เหตุผลแห่งการถือกำเนิด ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สมรภูมิเวียดนามได้กลายเป็นบทพิสูจน์สำคัญของยุทธวิธีการเคลื่อนที่ทางอากาศ เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงรุ่นแรกๆ อย่าง เอช ยี่สิบเอ็ด ที่มีฉายาว่ากล้วยบิน Flying Banana และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bell ยู เอช หนึ่ง Huey ได้กลายเป็นม้างานสำคัญในการขนส่งทหารเข้าและออกจากพื้นที่การรบ อย่างไรก็ตาม อากาศยานเหล่านี้ซึ่งเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้า และไม่มีเกราะป้องกัน ได้กลายเป็นเป้าหมายที่เปราะบางอย่างยิ่ง ต่อการโจมตีจากภาคพื้นดิน ทำให้การสูญเสียทั้งกำลังพล และยุทโธปกรณ์เพิ่มสูงขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหานี้ กองทัพจึงได้เริ่มดัดแปลงเฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หนึ่ง Huey บางส่วน ให้กลายเป็น gunship โดยการติดตั้งปืนกล และจรวดเข้าไป เพื่อทำหน้าที่คุ้มกันขบวนลำเลียง และให้การสนับสนุนการยิง แต่ทว่า Huey ถูกออกแบบมาเพื่อการบรรทุก การดัดแปลงให้มันติดอาวุธหนักทำให้สมรรถนะลดลง ทั้งความเร็วและความคล่องแคล่ว ไม่เพียงพอที่จะรับมือกับภัยคุกคามได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกัน โครงการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะที่ซับซ้อนอย่าง เอ เอช ห้าสิบหก ไซแอน ของบริษัทล็อกคีดก็กำลังประสบกับปัญหาทางเทคนิคและมีความล่าช้าอย่างมาก ทำให้กองทัพสหรัฐตกอยู่ในสภาวะที่ต้องการ solution เฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางช่องว่างทางยุทธวิธีนี้ บริษัทเบลเฮลิคอปเตอร์ได้นำเสนอแนวคิดที่ชาญฉลาดและปฏิบัติได้รวดเร็วกว่า นั่นคือโมเดล สองศูนย์เก้า ซึ่งเป็นต้นแบบของ Cobra แทนที่จะเริ่มต้นออกแบบใหม่ทั้งหมด เบลได้นำเอาระบบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจาก ยู เอช หนึ่ง Huey ทั้งเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง และระบบโรเตอร์ มาผนวกเข้ากับการออกแบบลำตัวเครื่องบินใหม่ทั้งหมด ผลลัพธ์ที่ได้คือเฮลิคอปเตอร์ที่มีรูปทรงเพรียวบางสำหรับลูกเรือสองคน แต่ยังคงใช้ชิ้นส่วนและกลไกหลักร่วมกับฮิววี่ซึ่งช่วยลดระยะเวลา ค่าใช้จ่าย และความเสี่ยงในการพัฒนาลงได้อย่างมหาศาล นี่คือจุดเปลี่ยนที่พิสูจน์ว่านวัตกรรมที่เกิดจากความเข้าใจในข้อจำกัดของสมรภูมิจริง สามารถเอาชนะโครงการที่ทะเยอทะยานแต่ล่าช้าได้เสมอ และปรัชญานี้เองคือสิ่งที่หล่อหลอมการออกแบบ Cobra ที่ปฏิวัติวงการ ปฏิวัติการออกแบบ AH-1Z Cobra รุ่นแรก การปรากฏตัวของ AH-1Z Cobra ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นการปฏิวัติแนวคิดการออกแบบเฮลิคอปเตอร์ทางทหารในยุคนั้นโดยสิ้นเชิง มันฉีกกรอบภาพลักษณ์ของเฮลิคอปเตอร์ที่เคยเป็นเพียงอากาศยานลำเลียงเทอะทะ ให้กลายเป็นนักล่าที่ปราดเปรียวและอันตราย ความสำเร็จของมันอยู่ที่การผสมผสานนวัตกรรมการออกแบบหลายประการเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ลักษณะเด่นทางการออกแบบที่ทำให้ Cobra แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นในยุคนั้นประกอบด้วย ลำตัวที่เพรียวบาง ด้วยความกว้างของลำตัวเพียง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ทำให้ Cobra เป็นเป้าหมายที่เล็กมากสำหรับอาวุธต่อสู้อากาศยานจากภาคพื้นดิน ลดโอกาสที่จะถูกยิงตกได้อย่างมีนัยสำคัญ ห้องนักบินแบบเรียงซ้อน การจัดที่นั่งให้นักบิน ด้านหลัง และพลปืนด้านหน้า นั่งเรียงกันตามแนวยาวของเครื่อง ไม่เพียงแต่ช่วยให้ลำตัวเครื่องเพรียวบาง แต่ยังมอบทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกเรือทั้งสองคน โดยเฉพาะพลปืนที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งสามารถควบคุมระบบอาวุธได้อย่างแม่นยำ ปีกสั้น ปีกขนาดเล็กที่ยื่นออกมาจากลำตัว ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างแรงยก แต่ทำหน้าที่เป็นจุดติดตั้งอาวุธอันหลากหลาย ทำให้ Cobra สามารถบรรทุกอำนาจการยิงมหาศาลไปกับตัวได้ ระบบอาวุธเริ่มต้นของ AH-1Z ในสงครามเวียดนามนั้นน่าเกรงขามอย่างยิ่ง มันมาพร้อมกับป้อมปืนใต้คาง เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบแปด ซึ่งติดตั้งปืนกลมินิกัน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ที่มีอัตราการยิงสูง และเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เสริมด้วยจรวดไม่นำวิถีขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว อีกหลายสิบลูกที่ติดตั้งอยู่บนปีกสั้น เมื่อนักบินในเวียดนามได้เห็น Cobra เป็นครั้งแรก พวกเขาต่างตกตะลึงในรูปทรงที่ล้ำสมัยและดูอันตรายของมัน แต่สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือสมรรถนะของมัน Cobra สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มันกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เร็วที่สุดในสงครามเวียดนาม สามารถเข้าและออกจากพื้นที่การรบได้อย่างรวดเร็ว การออกแบบที่ยอดเยี่ยมนี้กำลังจะถูกนำไปทดสอบในสมรภูมิจริงที่ดุเดือดที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ข้อพิสูจน์ด้วยเปลวเพลิง Cobra ในสงครามเวียดนาม การมาถึงของ AH-1 Cobra ได้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อยุทธวิธีในสงครามเวียดนาม มันคือตัวเปลี่ยนเกมในสนามรบอย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงมักจะบินเข้าสู่พื้นที่ลงจอดด้วยความเสี่ยงสูง แต่เมื่อมี Cobra เข้ามาประจำการ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง บทบาทหลักของ Cobra ในเวียดนามแบ่งออกเป็นสองภารกิจสำคัญ หนึ่ง ภารกิจคุ้มกัน Cobra กลายเป็นผู้คุ้มกันที่น่าเกรงขามสำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพล ยู เอช หนึ่ง Huey พวกมันจะบินนำหรือขนาบข้างขบวนเพื่อกวาดล้างและกดดันที่ตั้งของข้าศึกที่อาจซุ่มโจมตีอยู่รอบๆพื้นที่ลงจอด การปรากฏตัวของ Cobra ช่วยลดอัตราการสูญเสียของเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงลงได้อย่างมาก สอง ภารกิจสนับสนุนการยิง เมื่อทหารราบลงสู่พื้นดินแล้ว Cobra จะยังคงวนเวียนอยู่เหนือสมรภูมิ ทำหน้าที่เป็นปืนใหญ่บินได้ ที่พร้อมจะโจมตีเป้าหมาย ตามที่ทหารภาคพื้นดินร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ ที่ตั้งปืนกล หรือกลุ่มกำลังข้าศึก ยุทธวิธีที่โดดเด่นและมีประสิทธิภาพที่สุด คือการทำงานร่วมกันแบบทีมล่าสังหารในยุทธวิธีนี้ Cobra จะทำงานคู่กับเฮลิคอปเตอร์สอดแนมขนาดเล็กและคล่องตัวสูงอย่าง Hughes โอ เอช หก เอ หรือที่รู้จักในชื่อ Loach โดย Loach จะทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อ โดยเจตนาบินต่ำและเสี่ยงภัย เพื่อล่อให้ข้าศึกเผลอเปิดฉากยิง และเปิดเผยที่ตั้งของตนเองทันทีที่ตำแหน่งของข้าศึกถูกเปิดเผย Cobra ซึ่งบินรออยู่ในระดับความสูงที่มากกว่าและปลอดภัยกว่า จะพุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายนั้นด้วยอำนาจการยิงอันหนักหน่วงทันที ดังที่บันทึกไว้ เวียดกงไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือการยิงตอบโต้อย่างหนักหน่วง เมื่อ Cobra เข้าสู่สนามรบ ปัจจัยแห่งความประหลาดใจนี้ได้สร้างความสำเร็จอย่างสูงในช่วงแรก และได้ตอกย้ำถึงคุณค่าของเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะ ความสำเร็จอันท่วมท้นในเวียดนามไม่เพียงแต่พิสูจน์แนวคิดของ Cobra เท่านั้น แต่ยังได้วางรากฐานที่มั่นคง ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาที่แตกต่างกัน ระหว่างกองทัพบกและเหล่านาวิกโยธินในทศวรรษต่อๆมา เรื่องเล่าของสองอสรพิษ วิวัฒนาการที่แตกต่าง หลังสงครามเวียดนามสิ้นสุดลง แม้ว่าแนวคิดเฮลิคอปเตอร์โจมตีจะได้รับการพิสูจน์แล้ว แต่ความต้องการทางยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันของกองทัพบกสหรัฐ และเหล่านาวิกโยธินสหรัฐ ได้นำไปสู่เส้นทางการพัฒนา AH-1 Cobra ที่แยกออกเป็นสองสายพันธุ์หลัก ซึ่งมีลักษณะและความสามารถที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน Cobra ของกองทัพบก นักล่ารถถังแห่งยุโรป สำหรับกองทัพบก ภัยคุกคามหลักในช่วงสงครามเย็น ได้เปลี่ยนจากสงครามกองโจรในป่าทึบ มาเป็นการเผชิญหน้ากับกองทัพรถถังขนาดมหึมาของกลุ่มสนธิสัญญาวอร์ซอในทวีปยุโรป ดังนั้นความจำเป็นเร่งด่วนคือการพัฒนาขีดความสามารถในการต่อต้านยานเกราะ กำเนิดนักล่ารถถัง กองทัพบกได้พัฒนารุ่น AH-1 คิว ซึ่งเป็น Cobra รุ่นแรกที่สามารถติดตั้งและยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีด้วยสายอย่างโทได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญ ทำให้ Cobra กลายเป็นนักล่ารถถังที่อันตรายจากฟากฟ้า อย่างไรก็ตาม น้ำหนักและแรงต้านอากาศพลศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นจากระบบขีปนาวุธโทบนโครงสร้างดั้งเดิมของ AH-1 จี นั้น เกินกว่าขีดความสามารถของเครื่องยนต์เดี่ยว ส่งผลให้สมรรถนะลดลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งนี้ได้นำไปสู่การพัฒนารุ่นต่อๆมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ AH-1 เอส AH-1 พี AH-1 อี ไปจนถึง AH-1 เอฟ ซึ่งแต่ละรุ่นมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินให้ดีขึ้น เพื่อให้สามารถรับมือกับภารกิจล่ารถถังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Sea Cobra ของนาวิกโยธิน อสรพิษแห่งท้องทะเล ในทางกลับกัน ภารกิจหลักของนาวิกโยธิน คือปฏิบัติการยกพลขึ้นบกจากทะเล ซึ่งหมายความว่าเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาจะต้องปฏิบัติการเหนือน้ำทะเลเป็นเวลานาน สภาพแวดล้อมดังกล่าวมีความต้องการเฉพาะตัวที่แตกต่างจากกองทัพบกอย่างสิ้นเชิง หัวใจคู่แห่งความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่น ความปลอดภัย และความเชื่อถือได้ในการบินเหนือผืนน้ำเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดของนาวิกโยธิน ซึ่งนำไปสู่การกำเนิดของ AH-1 เจ สี่ Cobra เฮลิคอปเตอร์ Cobra รุ่นแรกที่ใช้เครื่องยนต์คู่ หากเครื่องยนต์หนึ่งขัดข้อง อีกเครื่องหนึ่งยังสามารถให้กำลังเพียงพอที่จะนำเครื่องกลับสู่เรือหรือฐานได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบป้องกันการกัดกร่อนจากน้ำทะเลเข้ามาด้วย อำนาจทำลายล้างที่เหนือกว่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสนับสนุนการยกพลขึ้นบก และโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน Sea Cobra ได้เปลี่ยนระบบอาวุธปืนหลักจากปืนกลมินิกัน มาเป็นปืนใหญ่สามลำกล้องขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งมีอำนาจการทำลายล้างเป้าหมายที่หลากหลายและรุนแรงกว่าเดิม ปืนใหญ่นี้มอบความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีอย่างมาก โดยนักบินสามารถล็อกปืนให้ยิงตรงไปข้างหน้าได้ หรือพลปืนสามารถควบคุมป้อมปืนให้หันไปได้ถึง สองร้อยยี่สิบ องศา วิวัฒนาการที่แตกต่างกันของสองเหล่าทัพนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของการออกแบบพื้นฐานของ Cobra ได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับนาวิกโยธิน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพัฒนา Cobra ให้ไปสู่จุดสูงสุดแห่งยุคสงครามเย็น ยกระดับสู่ซุปเปอร์ Cobra สงครามเย็นและสงครามอ่าวเปอร์เซีย เส้นทางการพัฒนา Cobra ของเหล่านาวิกโยธินยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนขึ้นในยุคสงครามเย็น จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดด้วยการกำเนิดของ AH-1W Super Cobra ซึ่งได้กลายเป็นกำลังหลักในความขัดแย้งสำคัญหลายครั้งทั่วโลก การพัฒนาสู่รุ่น AH-1W ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Cobra โดยหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ General Electric ที เจ็ดร้อย ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ซึ่งให้กำลังเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นของกำลังเครื่องยนต์นี้ส่งผลโดยตรงต่อขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ทำให้ Super Cobra กลายเป็นแพลตฟอร์มอาวุธที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเดิม ความสามารถในการบรรทุกที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้ AH-1W สามารถติดตั้งระบบอาวุธที่หลากหลายและทรงพลังได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่น ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง โท และเฮลไฟร์ที่มีความแม่นยำสูง ขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ทำให้มันสามารถป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามทางอากาศได้ ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ เอ จี เอ็ม หนึ่งสองสอง สำหรับภารกิจทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก และปืนใหญ่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะยูเรเนียมด้อยสมรรถนะ เพื่อเพิ่มอำนาจการทำลายยานเกราะ Super Cobra ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพของมันในสนามรบจริงหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีรถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ หกสิบ ของโซเวียตในเกรเนดา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หรือการโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันของอิหร่านที่ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการสำหรับเรือเร็วในอ่าวเปอร์เซีย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่บทบาทที่โดดเด่นที่สุดเกิดขึ้นในสงครามอ่าวเปอร์เซีย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปฏิบัติการพายุทะเลทราย โดยเฉพาะในยุทธการที่คาฟจิ ที่ซึ่ง Cobra ได้สร้างผลงานอันน่าทึ่ง โดยซูเปอร์ Cobra ได้ทำลายรถถังไป เก้าสิบเจ็ด คัน ยานเกราะอีก หนึ่งร้อยสี่ คัน โดยที่ไม่มีการสูญเสียแม้แต่ลำเดียว ความสำเร็จนี้ได้ตอกย้ำสถานะของมันในฐานะเฮลิคอปเตอร์โจมตีชั้นแนวหน้าของโลก และปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อันยาวนานของมัน กำเนิดใหม่ในนาม Viper โครงการอัปเกรด เอช หนึ่ง เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลง งบประมาณทางทหารของสหรัฐถูกปรับลดลงอย่างมาก เหล่านาวิกโยธินจึงต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาสภาพความพร้อมรบของฝูงบินเฮลิคอปเตอร์ที่เริ่มมีอายุมากขึ้น แทนที่จะจัดหาเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นใหม่ทั้งหมด ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง นาวิกโยธินได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ฉลาดกว่า นั่นคือโครงการอัปเกรด เอช หนึ่ง เป้าหมายหลักของโครงการนี้คือการนำฝูงบิน AH-1W Super Cobra และเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ ยู เอช หนึ่ง เอ็น Huey ที่มีอยู่เดิมมาผ่านกระบวนการปรับปรุงและสร้างใหม่ให้กลายเป็นอากาศยานยุคใหม่ คือ AH-1Z Viper และ เอ เอช หนึ่ง วาย Venom ตามลำดับ โดยหัวใจของโครงการคือ การสร้างความเหมือนกันของชิ้นส่วน ระหว่างเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองรุ่นให้ได้มากที่สุด เพื่อลดต้นทุนในการบำรุงรักษา ลดความซับซ้อนของสายการส่งกำลังบำรุง และลดระยะเวลาในการฝึกนักบินและช่างเทคนิค การเปลี่ยนแปลงจาก Super Cobra ไปสู่ Viper นั้น เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ในทุกมิติ ระบบโรเตอร์หลักแบบ สี่ ใบพัด เปลี่ยนจากระบบ สอง ใบพัดเดิม มาเป็นระบบโรเตอร์แบบ สี่ ใบพัด ที่ทำจากวัสดุคอมโพสิต ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มแรงยกและสมรรถนะการบินได้อย่างมหาศาล แต่ยังทนทานและเงียบกว่าเดิม ที่สำคัญใบพัดหลักยังสามารถพับเก็บได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการจัดเก็บบนเรือรบที่มีพื้นที่จำกัด ระบบส่งกำลังใหม่ออกแบบมารองรับกำลังที่เพิ่มขึ้นจากเครื่องยนต์ที่ทรงพลังกว่าเดิม ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit แทนที่แผงหน้าปัดแบบอนาล็อกด้วยจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันที่ทันสมัย ช่วยลดภาระงานของนักบิน และเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ในสนามรบ โดมเซ็นเซอร์ Hawkeye ระบบตรวจจับและชี้เป้าหมายรุ่นใหม่ที่ติดตั้งบริเวณหัวเครื่องบิน ซึ่งรวมเซ็นเซอร์อินฟราเรดและกล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงไว้ด้วยกัน ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพอากาศ ด้วยระบบ Avionics และเซ็นเซอร์ที่ล้ำสมัย ทำให้ Viper สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีนี้ยิ่งใหญ่มาก จนนักบินคนหนึ่งได้เปรียบเทียบประสบการณ์การเปลี่ยนจาก AH-1W ไปเป็น เอ เอช หนึ่ง แซด เหมือนกับการปีนออกจากรถเต่ารุ่นเก่าเข้าไปในรถมัสแตงคันใหม่ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ในรุ่น W การยิงขีปนาวุธ Hellfire หนึ่งลูก ต้องมีการกดสวิตช์แยกกันถึง ห้าสิบสอง ครั้ง แต่ใน Viper ขั้นตอนนี้ถูกลดเหลือเพียงประมาณ สาม ครั้งเท่านั้น แม้ว่าในท้ายที่สุดค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดจะสูงกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรก แต่ Viper ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนาวิกโยธิน เนื่องจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นอื่น อย่าง Apache ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่มีการกัดกร่อนสูงได้ดีเท่า การกำเนิดใหม่ในนาม Viper ได้ยืนยันว่าจิตวิญญาณของ Cobra ยังคงพัฒนาต่อไปเพื่อรับมือกับความท้าทายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หัวใจของเครื่องจักร เบื้องหลังประสิทธิภาพอันน่าเกรงขามของเฮลิคอปเตอร์ Cobra ในทุกยุคสมัย คือหัวใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ผู้ควบคุมมัน นั่นคือเหล่านักบินแห่งนาวิกโยธินสหรัฐ พวกเขาไม่ใช่เป็นเพียงผู้ควบคุมเครื่องจักร แต่เป็นนักรบที่เปี่ยมด้วยทักษะ ความกล้าหาญ และความทุ่มเทอย่างแรงกล้าต่อภารกิจ ทัศนคติของบุคลากรเหล่านี้ สะท้อนออกมาจากคำกล่าวของกัปตันแรนดี้สมิธที่อธิบายเหตุผลที่เขาเลือกนาวิกโยธินว่า เขาต้องการเลือกเส้นทางที่ยาก และต้องการท้าทายตัวเอง จิตวิญญาณนี้เองที่เป็นรากฐานสำคัญของความแข็งแกร่งของนักบิน Cobra ปรัชญาการปฏิบัติภารกิจของพวกเขานั้นชัดเจนและแน่วแน่ ดังที่กัปตันไมค์ร็อกโคได้กล่าวไว้ว่า จุดประสงค์เดียวในชีวิตของเราคือการสนับสนุนคนบนพื้นดิน คำพูดนี้ตอกย้ำว่าภารกิจอันสูงสุดของนักบิน Cobra คือการปกป้องและเปิดทางให้แก่ทหารราบนาวิกโยธินที่กำลังต่อสู้เบื้องล่าง พวกเขาคือผู้พิทักษ์จากฟากฟ้าที่พร้อมจะสละทุกสิ่งเพื่อสหายร่วมรบ ประสบการณ์ในการบิน Cobra นั้นยากที่จะหาคำใดมาเปรียบเทียบ ร้อยโทจอร์จคอลกินส์ได้บรรยายความรู้สึกนั้นว่าเหมือนกับการขี่มอเตอร์ไซค์ในสามมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตื่นเต้นของการบินต่ำเรียบพื้นด้วยความเร็วสูงเหนือทะเลทราย มันคือความรู้สึกของการเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรที่แขวนอยู่ระหว่างผืนฟ้าและแผ่นดิน แต่ท่ามกลางความตื่นเต้นนั้นคือสมาธิอันแน่วแน่ที่มุ่งไปยังการทำลายเป้าหมายข้าศึก ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างนักบินทั้งสองในห้องนักบิน คือปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในภารกิจที่อันตรายที่สุด ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำสมัยเพียงใด หัวใจของเครื่องจักรสังหารลำนี้ก็ยังคงเป็นจิตวิญญาณของนักรบผู้ควบคุมมันนั่นเอง มรดกที่ไม่มีวันตายของอสรพิษ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงโซลูชันเฉพาะหน้า เพื่อตอบสนองความต้องการเร่งด่วนในสมรภูมิเวียดนาม AH-1 Cobra ได้เดินทางผ่านกาลเวลากว่าครึ่งศตวรรษ วิวัฒนาการตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง จนกลายเป็น AH-1Z Viper เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ล้ำสมัย และยังคงประจำการอย่างแข็งขันในปัจจุบัน เรื่องราวของมันคือบทพิสูจน์ถึงความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมการบิน และความสามารถในการปรับตัวที่หาได้ยาก มรดกที่สำคัญที่สุดที่ Cobra ได้มอบไว้ให้กับประวัติศาสตร์การทหาร คือการเป็นผู้บุกเบิก และพิสูจน์ให้โลกเห็นถึงแนวคิดเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยเฉพาะ ความสำเร็จของมันได้วางรากฐานและเปิดทางให้กับอากาศยานรุ่นหลังๆที่โด่งดังไม่แพ้กันอย่าง เอ เอช หกสิบสี่ Apache มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอากาศยานปีกหมุนในบทบาทการรบ และเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีการรบภาคพื้นดินไปตลอดกาล ความสำเร็จในการออกแบบที่สามารถปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ คือสิ่งที่ทำให้อากาศยานน้อยรุ่นนักจะสามารถทำได้ จากเครื่องยนต์เดี่ยวสู่เครื่องยนต์คู่ จากจรวดไม่นำวิถี สู่ขีปนาวุธอัจฉริยะ จากแผงหน้าปัดอนาล็อก สู่ห้องนักบินดิจิทัล Cobra ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกยุคสมัย และทุกภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป ในปัจจุบัน AH-1Z Viper ไม่เพียงแต่รับใช้นาวิกโยธินสหรัฐเท่านั้น แต่ยังประสบความสำเร็จในการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรหลายแห่ง เช่น บาเรน และสาธารณรัฐเช็ก ซึ่งเป็นการยืนยันถึงคุณค่าและประสิทธิภาพของมันในสมรภูมิแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ท้ายที่สุดแล้ว Bell AH-1 Cobra ไม่ใช่เป็นเพียงเครื่องจักรสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรม ความสามารถในการปรับตัว และจิตวิญญาณนักรบที่ยังคงโบยบินอย่างสง่างามบนท้องฟ้า แห่งสมรภูมิต่อไป อย่างไม่มีวันตาย